ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชีและก็ ญาติธรรมเพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้ ตอนเช้าฝนตก พระเจ้าพระสงฆ์ก็ งดบิณฑบาต ที่จริงฝนตกสมัยก่อนหลวงตาก็บิณฑบาตผ่าฝนเพราะอยู่องค์เดียวรูปเดียว กลัวโยมไม่ได้ใส่บาตรเนาะ แต่สำหรับ พวกเราคณะสงฆ์จำนวนมาก นะ มันก็จะทุลักทุเลมากพระสองร้อยกว่าที่ออกไปเดินบิณฑบาตวันนี้ก็เลยงดบิณฑบาต นะ เออ ก็ ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่า พวกเรา ได้ทำความเพียรได้ทำข้อวัด ตามวิสัยของสมณะ เนาะ เออเหตุจำเป็นนะ มีอยู่เนาะ เออ ฝนตกน้ำท่วมน้ำหลากเนาะเออ เราก็งดได้อยู่เนาะ เออ เพราะฉะนั้นวิถีของนักบวช นะในพุทธศาสนาของพวกเรา นะ พวกเราก็ไม่มีอะไร มีแต่จะ จาคะออกห่าง จาคะอ่านเป็นบาลีว่าจาคะ แต่ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเรียกว่าจาก จากก็หมายถึงออกห่าง นะ ออกห่างจากความเป็นความมีนะ ออกห่างจากกิเลสตัณหา นะ อ่านี่ อ่านี่คือวิธีที่พระพุทธเจ้าของพวกเรา อ่าใช้ ตรัสรู้ใช้ได้ผลมาพระองค์ก็นำมาสั่งสอน สัตว์โลกอย่างพวกเรานะ ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงก็คือคำสอนพระธรรมคำสอนเนี่ยเรียกว่าปาฏิหาริย์ นะ นำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยทำให้พ้นออกจากความเป็นสัตว์ พ้นออกจากความคล่อง เบาบางจากความยึดเนาะเออเห็นไหม แบกมาหนักเหลือเกินนี่มาไม่รู้จักเอาวางออกนะ ไม่รู้จักวางลงนะแบกตัวแบกตนแบกความมีความเป็น นะ แบกโลกก็ว่าได้เนาะ ส่วนพระพุทธเจ้าพระองค์เห็นทางอันสว่างเห็นทางที่เบาสบาย จากความอยากจากการแสวงหา ก็เลยเอา พระสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นั้น นำมาให้ พวกเราสั่งสอนพวกเรา เมื่อพวกเรา นำไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ทุกข์ลดลงความยึดมั่นความเป็นอัตตาลดลงนี่ นั่นแหละ นะเรียกว่าผลนะผลแห่งการปฏิบัติ นะ เพราะฉะนั้นเนาะ พวกเรา ไม่ได้มาสะสม พวกเรามาเอาออกมาทำลาย ทำลายให้สิ้นนะ ซึ่งความหนักหรือความยึดนี้นะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนาะหลวงตาเนี่ยมองไปทางไหนเห็นข่าวไปทางไหน นะ ก็เห็นแต่โอ้ยโกงกันมั่งด่ากันมั่งฟ้องกันฆ่ากันแทงกันเห็นไหม ฮะนี่แหละ เมื่อโลกเมื่อมนุษย์ขาดศีลขาดธรรมเนาะ ขาดความดีในหัวจิตหัวใจนะ อ่าก็จะเป็นเช่นนี้ นี่โลกาจากวินาศวินาศแบบนี้นะ เออ ไม่มีน้ำจิตน้ำใจนะหลวงตาเคยพูดว่า น้ำอะไรก็ไม่มีรสเลิศเท่าน้ำใจ น้ำอันใดก็ไม่เย็นเท่าน้ำใจนี่ นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราขาดศีลขาดธรรมขาดความเมตตา น้ำใจ จะไม่มีในจิตดวงนั้นใจดวงนั้นเลยเนาะ ใจดวงนั้น ก็จะเบียดเบียนตนคือทุกข์แล้วก็ดิ้นรนเพื่อจะไประบายทุกข์ใส่คนอื่นเนาะนี่เห็นไหม หลวงตาเคยพูดตลอด การรักษาใจตัวเองรักษาตัวเองนั่นก็คือรักษาคนอื่นรักษาสังคมนะรักษาโลกนะเรียกว่าคุณธรรมค้ำจุนโลกนี่นะโลกก็คือคนของเรานี่แหละเนาะเพราะฉะนั้น ก็ขอให้พวกเราเอ่อนี่เห็นไหมวันวิสาขะผ่านไปเนาะก็ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกเวลาทุกสติมี นั่นแหละคือความเพียร ขาดสติก็ขาดความเพียรเนาะ เออ นะ เราเนี่ยไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วเพราะปากคนอื่นหรอก เนาะ เราดีเราชั่ว เพราะการกระทำของเราเองตัวของเราเองนะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเนาะ ก็ขอให้ พวกเราชาวพุทธ พุทธศาสนา นะ พุทธศาสนา ศาสนา มีไว้เพื่อจะดับทุกข์ ไม่ได้มีไว้นะ ไม่ได้มีไว้เพื่ออวดพวงความรู้ทางสติปัญญาหรือปรัชญานี่ ศาสนามีไว้ดับทุกข์นะอ่ะเห็นไหม อ่ะไม่ได้มีไว้เพื่ออวดความรู้อวดภูมิปัญญาหรือทางปรัชญา ทางจิตวิทยาหรือโวหารต่างๆศาสนามีไว้เพื่อดับทุกข์เพื่อให้สิ้นแห่งทุกข์นะ เพราะฉะนั้น นะพระพุทธเจ้าของพวกเรา นะ นะ ได้นำเอาคำสอนอันประเสริฐนี้วางไว้ให้ลูกให้หลาน นะให้พุทธบริษัทนะ ให้กุลบุตรกุลธิดาคือพวกเรานะ นำเอามาใส่จิตใส่ใจน้อมนำเอาคำสอนนี่แหละนะ ส่วนหลวงตาเนาะก็แค่เป็นพยานนะเป็นพยานให้พระองค์นะ นี่นี่นะก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจเนาะ ส่วนประเด็นนะประเด็นโลกนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นธรรมดาโลก คำว่าโลกตัดสินธรรมนี่เห็นไหม ทีนี้ทุกวันนี้เขาเอาโลกมาตัดสินธรรม นะ อ่าไม่ได้เอาธรรมไปตัดสินโลกนะเห็นไหม เออ มีแต่คนเก่งๆอวดภูมิปัญญานะทางโวหารนะ เออบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นะ อันไหนก็ไม่สะอิดสะเอียนนะไม่น่ารังเกียจเท่า คนโง่ยกตัวเองว่าเป็นบัณฑิตดอกเนาะ นะ นี่พยายามมาชี้อ่านี่มันก็มองดูแล้วก็น่าสังเวชบางทีแต่เราก็ต้องรู้ ว่าเราอยู่ในโลกเราต้องอยู่กับคนพวกนี้คนที่มีกิเลสให้ได้ นะเราต้องรู้จักเขา เราจะอยู่ได้อย่างไรนะกับ กิเลสตัณหาเนี่ยอยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้นั่นแหละ ผู้พ้นออกความ จากความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นมันเป็นธรรมดาเนาะ เออเพราะฉะนั้น นะเออ เขาจะเป็นอย่างไรช่างเขาเนาะเขาจะดีจะชั่วช่างเขา เราต้องกลับมามองที่ตัวเราอ่า บางทีถ้าเราอวดตัวเองหลงตัวเองว่าเป็นคนดีนะเราก็จะเห็นความไม่ดีของตัวเราเอง แต่เมื่อไรเนาะเรากลับมองจ้องอยู่ในจิตในใจเราก็จะเห็นความไม่ดีของตัวเอง เมื่อเห็นความไม่ดีของตัวเองแล้วเราก็แก้ไข นี่เรียกว่าผิดเป็นครูเนาะ เออแก้ไขถ้าว่าตัวเองดีเมื่อไหร่เราจะไม่เห็นความโง่ความเขลาของตัวเองเลยเนาะนี่ เมื่อไรเนาะ เห็นความโง่ของตัวเองเมื่อใดเนาะ เราก็จะนั่นแหละเริ่มเริ่มมีปัญญาแล้วเข้าใจไหม เมื่อใดนะเราเห็นความ ไม่ดีไม่งามของตัวเองเราก็จะได้แก้ไขตัวเองนั่นเองวันนี้หลวงตา ก็ขอน้อมนำนะ ให้พวกเราเข้าจิตเข้าใจในศีลในธรรมในภูมิความรู้นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเพื่อนๆทั้งหลาย นะ ผู้สนใจนะในตัวเราเองในจิตใจเราเองเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมเนาะมีอะไรไหมน็อต
หลวงตาครับเมื่อคืนมี ช่วงที่หลวงตาเล่าประวัติหลวงตาแล้วมีคนเขาคอมเมนต์เข้ามานะครับ ชื่อ เฟซบุ๊กวงวุฒิ กงมันครับ บอกว่าผมเป็นโจทย์เก่ากับท่านครับ กับไซ ไซกือครับที่บ้านคำพะอุงโพชัยร้อยเอ็ดแต่ทุกวันนี้กราบท่านได้ได้สนิทใจครับ
อ๋อแสดงว่ารู้จักกันไอ้นี้ชื่อว่าชัยคือไอ้ไอ้ชัยไอ้ชัยเนี่ยไอ้ชัย นะ อ่านี่เขาเรียกว่าถ้าไม่ตีกันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เออนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยหลวงตาไป อำเภอไปเขตอำเภอโพชัยเนาะเขาอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเขตติดต่อกับกาฬสินธุ์ บ้านนั้นเขาก็จะมีอ่าหัวโจก อ่าหัวโจก หลวงตาไปกับเพื่อนคือไอ้คำ อ่ะ ไปช่วยงานอ่าเนี่ย คือเขามาล้อม เข้าใจผิดว่าหลวงตาเนี่ย หน้าตาคือหน้าตาดีอย่างเงี้ย นะ เขาเข้าใจผิด นะเห็นแล้วเขาเคยเห็นอะไรเนี้ยนึกว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย มาลุมเนี่ยนำพวกมาลุมยี่สิบสามสิบคนหลวงตาคนเดียว ลุมอยู่กลางถนนเลยนะล้อมไว้หมดเลย นี่นี่นี่หลวงตาเคยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ใกล้ๆชิดฟังนี่คนนี้ แล้วหลวงตาหนีก็หนีไม่ได้ หลวงตาก็เลยหยุดก่อน นะ อ่าหลวงตาก็เลยนั่งลงมัดสายรองเท้าแก้สายรองเท้ามัด ค่อยๆมัด อ่านี่นี่นี่มัดเขาล้อมไว้เขาฆ่ามันฆ่ามันอย่างเงี้ยเราคนเดียวเนาะเราก็มัดใส่รองเท้า อ่ามัดข้างนั้นแล้วก็มัดข้างนี้นะ อ่าแล้วเราก็มัดเสร็จเราก็ยืนขึ้นเราก็เลยว่าเฮ้ย เอาอย่างนี้ได้ไหม ต่อยกันทีละคนนี่ นะ ต่อยกันทีละคนพวกมึงสามสิบคนเนี่ยคัดมา อ่ะคัดมาทีละคนมาต่อยอย่างเงี้ยจริงไหม อ่ะคือตอนนั้นมัดสายรองเท้าใจมันจะเย็นลงแล้วเห็นไหม อ่าอ่า พอเย็นลงมันก็เลยคัดไอ้ตัวนี้แหละมันตัวใหญ่กว่าเพื่อนไอ้ชัยเนี่ยไอ้ชัยเนี่ยตัวสูงเนี่ย เราก็เลยถอดเสื้อแล้วให้เพื่อนให้พวกมันนั่นแหละถือเสื้อไว้แล้วต่อยกันไอ้เนี่ยนะ แต่ไม่ได้ต่อยกันมันต่อยมาทีเดียวมันไปโดนปากไอ้อยู่ข้างหลัง มันก็เลยทะเลาะกันเองทีเนี้ย อ่าเห็นไหมอันนี้เรื่องจริงนะ ตอนนั้นไม่ตลกเลยทีนี้บังเอิญ นะ อ่า อ่าหัวโจก หัวโจกคือ ไอ้อะไรวะ ไอ้เพชรตอนนี้มันตายแล้วล่ะ มาเป็นลูกพี่เขาไง อ่าลูกพี่มาเจอหน้าเราเฮ้ย เฮ้ยสินใครมีอะไรกับมึงวะนี่ คือเป็นเพื่อนกัน ลูกพี่หัวโจกเขาเนี่ยเป็นเพื่อนเรา อ่ะเออเฮ้ยสินเนี่ยเนี่ย ไม่ไม่มีอะไรหรอกการเข้าใจผิดเราว่านะ ทีนี้ก็เลยจับมือเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยเลยไม่มีอะไรกันเนาะนี่นี่นี่ใจเย็นๆมาดีนะเราว่า เออนะเออทุกอย่างเราใช้สติไม่ได้ใช้กำลังนะไม่ได้ใช้อารมณ์เนี่ยหลวงตาจะเป็นคนใช้สตินะเออ ก็ขอให้อ่าเพื่อนๆทุกๆคนนะนะของหลวงตานะเขาก็กลับมาอ่านะแต่ไม่เจอกันนานแล้วนะ พูดนี้ตอนตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า กี่ปีแล้วไม่รู้ ตอนนี้หกสิบเอ็ด นะ ช่วงนั้นกำลังโอ้โหเขาอิจฉาพวกเพื่อนๆก็อิจฉานะเพราะหลวงตาหุ่นดีหน้าตาดีมาเหมือนนายตำรวจอย่างเงี้ยแหละนะ หลวงตานี่หุ่นดีมากฟิตเปี้ยเลยว่างั้นเถอะ นะ เออหน้าตาก็ดีนะ อ่าหนุ่มๆไปที่ไหนเขาก็จะอิจฉาประมาณนี้หลวงตาถูกแต่คนอิจฉานะ เออเพราะหน้าตาก็ดีด้วยอ่ะอ่ะกูเนี่ยกับไอ้ตั้มเนี่ยไม่รู้เป็นใครเป็นใครเลยนะ อ่าอ่าก็ผู้ อ่าผู้กำกับเนี่ยกวีพงศ์พันตำรวจเอกกวีพงศ์ชลการเนาะอ่าผู้กำกับตชดสองสี่เอ้ยสองสองแล้วตั้ม สองสองเห็นไหมวันนี้มันนำอะไรมาจังหันเห็นไหมกำลังกำลังดีไม่ดีได้บวชนะไอเนี่ย <laughs> เออ นะก็เป็นครอบครัวของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเออเออถ้าพูดถึงเรื่องเห็นไหมยุคเก่าๆภาพเก่าๆตั้งแต่วัยรุ่นเนาะใครก็ผ่านตัวนั้นมาหมดแหละเนาะ นี่หลวงตาเนี่ย จบป สี่ เห็นไหมเรียนจบป สี่ นะแต่ทุกคนก็ต้องแค่จบป สี่ ก่อนก่อนจะขึ้นป ห้า เนาะ หลวงตาว่า <laughs> ผ่านอะไรมามากมายเนาะวันนี้อ่าได้อ่าตบท้ายด้วยเพื่อนเพื่อนรักนะเพื่อนรักตอนนี้เราเป็นพระเห็นไหมหลวงตาเคยพูดว่าเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงกราบกูทั้งบ้านทั้งตำบลทั้งอำเภอ อ่ามึงจะทำยังไงกูจะไปบวชว่างั้นนี่ทุกวันเลยมันได้กราบกูจริงๆด้วยเนาะเอารับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตรินัง เปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนรโสยะธามณิโชติระโสยะธา อภิวาดนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ